หนูชื่อเด็กหญิงเจียนจันทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดาพร กาญจนสุดานนท์ค่ะ
มาพบกับวิทย์พาเพลินนะคะ พิเศษของกล้ามเนื้ออยู่ที่การหดตัวทำให้เกิดการเคลื่อนไหว จากการกระพือปีกของแมลง 1,000 ครั้งใน 1 วินาที จนถึงการหดตัวนาน 5 นาทีของอะนิโมนทะเลทำให้เห็นความแตกต่างในอัตราความเร็วอย่างเห็นได้ชัดนะคะ กล้ามเนื้อภายในร่างกายแบ่งได้เป็น 3 ชนิดคือ 1. กล้ามเนื้อลายหรือกล้ามเนื้อในอำนาจจิตใจ เป็นกล้ามเนื้อทั่วๆไป หรือกล้ามเนื้อแดงของร่างกาย กล้ามเนื้อนี้มีประมาณ 40% ของร่างกาย และอยู่ในอำนาจจิตใจภายใต้การควบคุมของระบบประสาทส่วนกลาง เมื่อดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ ลักษณะของกล้ามเนื้อพวกนี้ประกอบด้วยเซลล์ยาว ซึ่งเรียกว่าเส้นใยกล้ามเนื้อ ขนาดตั้งแต่ 0.1 ถึง 0.01 มิลลิเมตร ถึง 30 มิลลิเมตร มีนิวเคลียสจำนวนมากอยู่ที่ขอบของเซลล์นะคะ มีลายตามขวางมีสีเข้มและสีจางสลับกัน ซึ่งเห็นได้ชัดเมื่อย้อมด้วยสี คนที่ออกกำลังกายเสมอ ส่วนเส้นใยกล้ามเนื้อจะโตขึ้นและหนาขึ้น แต่จำนวนไม่เพิ่มขึ้นนะคะ ประสาทโยนมาทำให้กล้ามเนื้อหดตัว และมีประสาทรับความรู้สึกจากกล้ามเนื้อหรือเอ็นไปสู่สมอง เพื่อให้รู้ว่ากล้ามเนื้อหดตัวมากน้อยเพียงใดนะคะ เซลล์หรือเส้นใยกล้ามเนื้อรวมกันเข้าโตขึ้นเป็นมัดกล้ามเนื้อ ซึ่งมีที่เกาะอย่างน้อยสองแห่ง โดยทอดข้ามข้อต่อ เมื่อกล้ามเนื้อหดตัว ดึงกระดูกสองชิ้นนั้นเข้าหากัน จึงเคลื่อนไหวได้ที่ข้อต่อนะคะ
2. กล้ามเนื้อเรียบหรือกล้ามเนื้อนอกอำนาจจิตใจ ส่วนใหญ่ประกอบเป็นผนังของอวัยวะภายในหลอดเลือด และกล้ามเนื้อขนลุก มีลักษณะเป็นเซลล์รูปกระสวย มีนิวเคลียสรูปไข่อยู่ตรงกลาง กล้ามเนื้อพวกนี้ควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ 3. กล้ามเนื้อหัวใจประกอบเป็นกล้ามเนื้อหัวใจเพียงแห่งเดียวอยู่นอกอำนาจจิตใจ มีลักษณะเป็นเซลล์รูปทรงกระบอก มีลายตามขวางเป็นแถบสีทึบสลับกับสีจาง เซลล์กล้ามเนื้อนี้มีแขนงไปประสานกับแขนงของเซลล์ใกล้เคียง เซลล์หดตัวพร้อมกัน และหดตัวเป็นจังหวะตลอดชีวิตควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ
การนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ